นวัตกรรม Soft Language เอ ไอ Application ส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศที่ สอง ผ่านกิจกรรมที่สนุก สร้างสรรค์และมีการบูรณาการ เอ ไอ ของนางสาวปนิดาเทพสุวรรณ ตำแหน่งครู โรงเรียนประชาสงเคราะห์วิทยาสพม พิษณุโลก อุตรดิตถ์ จากนโยบายและจุดเน้น การยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษานำหลักสูตรฐานสมรรถนะไปสู่การปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบจัดการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง และบูรณาการกระบวนการจัดการเรียนรู้ และวัดประเมินผลฐานสมรรถนะพัฒนาทักษะดิจิทัล และภาษาคอมพิวเตอร์ การเรียนรู้ตามความสนใจรายบุคคลของผู้เรียนผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มที่หลากหลาย ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในห้องเรียนอีกต่อไป ผู้เรียนจำเป็นต้องพัฒนาทักษะที่หลากหลาย โดยเฉพาะทักษะภาษาต่างประเทศที่ สอง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสื่อสารข้ามวัฒนธรรม การเข้าถึงองค์ความรู้ระดับโลก และการเติบโตในอาชีพ ขณะเดียวกัน Soft Power อย่างภาษาวัฒนธรรม และคุณธรรมได้กลายเป็นพลังทางปัญญาและอารมณ์ที่ทรงอิทธิพล ซึ่งช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และสร้างอัตลักษณ์ของเยาวชนไทยบนเวทีโลก ความสำคัญของนวัตกรรมส่งเสริมทักษะภาษาและวัฒนธรรมอย่างสนุก ผู้เรียนสามารถเรียนรู้บทสนทนาจริงจาก เอ ไอ ได้ทันทีในบริบทต่างๆ เช่น การแนะนำตัว การสั่งอาหาร การขอโทษและอื่นๆ และสามารถสำรวจวัฒนธรรมผ่านเกมและบทสนทนาเสมือนจริง ปลูกฝัง Soft Power ผ่านคุณธรรมในบทเรียนการออกแบบกิจกรรมสะสมคำศัพท์ควบคู่คุณธรรม เช่น ขอบคุณ ขอโทษ อ่อนน้อม ช่วยเสริมทักษะการสื่อสารที่มีจริยธรรมใช้ เอ ไอ เพื่อโค้ชเส้นทางอาชีพภาษาที่สองนักเรียนสามารถพูดคุยกับระบบแนะนำสายอาชีพ สร้าง SMART Goal และเก็บข้อมูลเพื่อการแนะแนวอาชีพเชิงรุกสร้างความเท่าเทียมด้านโอกาสทางการศึกษาแอปสามารถเข้าถึงได้จากมือถือ ทำให้นักเรียนในพื้นที่ห่างไกลสามารถเรียนภาษาต่างประเทศที่ สอง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรม Soft Language เอ ไอ มีศักยภาพในการขยายผลไปยังบริบททางการศึกษาหลายระดับ เนื่องจากต้นทุนต่ำ เข้าถึงง่ายใช้เพียงอุปกรณ์พื้นฐานอย่างสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตที่นักเรียนส่วนใหญ่มักมีอยู่แล้ว ทำให้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งในเขตเมืองและชนบทใช้งานได้ทุกระดับชั้นไม่จำกัดเฉพาะระดับมัธยม แต่สามารถปรับระดับเนื้อหาให้สอดคล้องกับผู้เรียนตั้งแต่ระดับประถมจนถึงอุดมศึกษาสนับสนุนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผ่านระบบ e-Portfolio ทำให้นักเรียนสามารถสะสมความก้าวหน้าของตนเองได้ตลอดเวลานักเรียนทราบถึงระดับความสามารถทางภาษาจีนของตนเอง การต่อยอดนวัตกรรม สามารถพัฒนาและต่อยอดได้อย่างมีศักยภาพ ดังนี้ หนึ่ง เพิ่มระบบ เอ ไอ Voice Coach ผู้เรียนสามารถพูดภาษาเป้าหมายออกเสียงจริง สอง พัฒนาแพลตฟอร์มเว็บต่อมือถือเต็มรูปแบบเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลผู้ใช้ พร้อมระบบผู้ปกครองต่อครูติดตามผล สาม บูรณาการกับแผนเรียนรู้รายบุคคล ไอ แอล พี รอบอกแบบแผนการเรียนตามความถนัดและเป้าหมายอาชีพโดยอัตโนมัติ สี่ จัดประกวดผลงาน e-portfolio ระดับโรงเรียนต่อเขตส่งเสริมความภาคภูมิใจและแรงจูงใจของผู้เรียน ห้า จับมือกับหน่วยงานภายนอกเช่น ศูนย์ภาษามหาวิทยาลัย นวัตกรรม Soft Language AI เป็นการตอบโจทย์สำคัญของการศึกษาไทยในยุค เอ ไอ โดยยกระดับการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศที่สองให้กลายเป็นเรื่องที่สนุก ท้าทาย และมีความหมาย ผ่านกระบวนการสร้างแรงบันดาลใจ ปลูกฝังคุณธรรม และการเตรียมความพร้อมสู่โลกอาชีพหากได้รับการพัฒนาและขยายผลในระดับสถานศึกษาอย่างจริงจัง นวัตกรรมนี้จะสามารถเป็นต้นแบบของการเรียนรู้เชิงบูรณาการที่ใช้ Soft Power สร้างพลังเยาวชนไทยสู่เวทีโลกได้อย่างแท้จริง นางสาวปนิดา เทพสุวรรณ ขอขอบคุณค่ะ